สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วครับคลิปนี้ เหมือนเดิมครับ เลี้ยงควายครับ บรรยากาศอบอ้าวนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ ตอนนี้ หรือว่า สี่โมงแลงนะครับ เลี้ยงควายนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ ควายกำลังกินหญ้านะครับ ทักทายทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับ นี่ครับ มากับลูกๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนตัวที่ห้าตรงโน้นนะครับ นี่ครับตัวที่ห้านะครับ นี่ครับ พาชมบรรยากาศป่านะครับ นี่ครับตัวที่ห้ามาแล้ว <laughs> ร้อนมากครับ อบอ้าวมากนะครับ น้องหมาก็ลงน้ำทั้งวันนะครับ ควายก็เพิ่งขึ้นจากน้ำนะครับ เพราะอากาศร้อนนะครับ ดีที่ไม่มีแดดนะครับ แต่ก็อบอ้าวนะครับ บรรยากาศ วันนี้วันอังคารนะครับ อังคารที่ยี่สิบหกนะครับ เลี้ยงควายเสร็จเอาควายเข้าคอกนะครับ เย็นนี้ผมก็จะไปดูหมอลำกัน ใครจะไปด้วย ไปไหมครับ ไปดูหมอลำกันครับ วันที่ยี่สิบหก คืนนี้ครับ ยี่สิบหก มีนาคมครับ แถวอำเภอพนานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ระเบียบวาทศิลป์นะครับ ใครสนใจไปเด้อครับ เจอกันได้ครับ ที่บ้านเสารีกครับ ตำบลพะเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ เจอกันนะครับ ระเบียบวาทศิลป์นะครับ เลี้ยงควายเสร็จ ห้าโมงกว่าๆก็จะเอาควายเข้าคอกนะครับ บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับ บรรยากาศโคตรสุดยอดเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก เมื่อตอนเช้านะครับ ประมาณตีสี่นะครับ ฝนตกแต่ไม่เยอะนะครับ ลงนิดเดียวนะครับ ลุ้นอยู่นะครับ เมื่อเช้านี้ลุ้นนะครับ ลุ้นให้ตกมาแบบเทลงมานะครับ แต่ยังไม่ตกนะครับ อย่าตกคืนนี้นะครับ ขอให้ตกเป็นพรุ่งนี้เช้าตอนกลางวันก็ได้นะครับ เพราะคืนนี้มีหมอลำ <laughs> กลัวหมอลำเป็นหมันนะครับ จะไปดูหมอลำนะครับ เลี้ยงควายเสร็จนี่ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ มีนกด้วยนะครับ โอ้ นกครับ มีนกด้วย ถ้าดูไม่ดีก็ไม่เห็น <laughs> มีนกด้วย มีหมาด้วย มีควายด้วย นี่นะครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ สุดฟิน อันนี้ก็เป็นป่า ป่ากุงนะครับ นี่ครับ ป่ากุง ป่าจิกนะครับ ตรงนี้นะครับ น้องคงรำคาญนะครับ ตรงแผลนะครับ มีแมลงวันตอมนะครับ ใกล้จะแห้งแล้วนะครับ นี่นะครับ ปกติก็ปล่อยเลี้ยงอย่างนี้นะครับ ทุกวันนะครับ ปกติถ้าไม่ผมก็พี่ชายนะครับ เป็นคนเลี้ยงนะครับ ปล่อยอย่างนี้ทุกวันนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ